แรงบันดาลใจเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราก้าวเดินไปได้อย่างมีความสุขในทุกนาที เป็นพลังในการสร้างสรรค์ความคิดสู่การปฏิบัติ แม้สิ่งนั้นจะยากและลำบากสักเพียงใด เราก็พร้อมจะฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายไปได้ เพื่อเดินทางสู่ความสำเร็จ ลายน้ำทอง สัญลักษณ์แห่งการสร้างแรงบันดาลใจ จากบุคคลต้นแบบแห่งความสำเร็จ ที่เติบโตจากบ้านสถานสงเคราะห์ บ้านที่ให้ความรัก มอบความหวัง สร้างโอกาส สร้างอนาคต จนทำให้ทุกต้นกล้าเติบโต พร้อมแผ่กิ่งก้านแห่งความดี ปกคลุมให้ร่มเงาที่อบอุ่น ด้วยมิตรภาพและการแบ่งปัน สู่สมาชิกรุ่นต่อไป ในบ้านหลังนี้
ชีวิตก็คือความสุข ช่วยเหลือเพื่อนๆ มีความมานะตั้งใจ ก็มีความอดทน แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ผมอยากจะฝากให้น้องๆที่ทางบ้านแล้วก็น้องๆที่ด้อยโอกาส อยากจะให้น้องอย่าท้อแท้ อยากจะให้น้องสู้อดทนต่อไปครับ
I think the best thing is just to keep trying, no matter what, you know, just if you don't try, you're not gonna get anywhere.
คืองานเนี่ยถ้าเราใจไม่รักน่ะมันทำไม่ได้หรอก คนที่ชอบว่าทำอะไรเหนื่อยเหนื่อยคือใจไม่รัก สมมุติเรารักอะไรไปเนี่ยต่อให้คุณทำงานตั้งแต่เช้ายันมืดเนี่ยมันก็ไม่เหนื่อย เราจะต้องเดินหน้าต่อไปทำดีวันนี้วันนี้เสร็จพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
เมื่อเราได้มายืนจุดนี้เราได้รับความอนุเคราะห์จากทางกรมแล้วเนี่ยเราใช้มันให้เป็นประโยชน์ เพื่อที่จะได้มีความรู้เอาไปไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงชีพ หรือว่าในอนาคตได้มีโอกาสแบ่งปันให้กับน้องๆในโอกาสต่อไป
บุคคลต้นแบบลายน้ำทองได้ส่งต่อความดีให้เราได้เรียนรู้ค่ะว่า จงอย่ายอมแพ้ในทุกอุปสรรค และทำทุกอย่างไปพร้อมๆกับความดี และเราจะถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจแล้วก็มุ่งหวังได้ด้วยกำลังใจจากตัวเราเองค่ะ